สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตนอกจอหมอแป๊ด ใครจะเชื่อว่าทำอาชีพนี้ ชีวิตนอกจอหมอแป๊ด หลังไม่ได้ใส่ชุดกาวน์ เชื่อว่าคอละครหลายๆคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับชายที่มักได้รับบทเป็นแพทย์ หรือคุณหมอประจำโรงพยาบาล ซึ่งเล่นสมจริงจนใครหลายคนนั้นอยากจะรู้จักเขาให้มากกว่านี้ โดยชายผู้รับบทหมอคนนี้มีชื่อว่า วิทยา วันธนสิริ หรือหมอแป๊ด ซึ่งด้วยความสามารถในการแสดงของเขาทำเอาใครหลายคนสงสัยว่าที่จริงแล้วชีวิตนอกจอของเขานั้นเป็นอย่างไร ต้องบอกเลยว่าชีวิตนอกจอของเขานั้นไม่ได้เป็นหมอที่โรงพยาบาล อย่างที่ใครหลายคนคิด เพราะแท้จริงแล้วนั้น เขาเองก็เป็นเพียงชายธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้หรูหราหรือรวยมาก เหมือนคนเป็นหมอ โดยเขานั้นมีอาชีพเป็นพ่อค้าที่ช่วยภรรยาขายของ โดยเขานั้นขายหลายอย่าง ซึ่งล่าสุดหากใครติดตามชีวิตของเขาผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่มีชื่อว่าหมอแป๊ด ก็จะพบว่าเขายังคงมีงานแสดงมาเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ดีเขาก็ไม่คิดลืมอาชีพค้าขายของเขา โดยเขาเองมีชีวิตเรียบง่ายกับภรรยาและครอบครัว ซึ่งแฟนๆ ก็มักจะเข้าไปชื่นชม และแสดงความคิดเห็นเสมอ เวลาที่เขาโพสต์ลงโซเชียล ถึงชีวิตปัจจุบันของเขา ซึ่งทั้งนี้ทางด้านผลงานเขานั้นมักมีผลงานเรื่อยๆ กับทางละครสั้นจากฟ้ามีตา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ไวรัลฟีดโปร ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ